มาดูกันชัดๆกันอีกทีนะครับ วิธีการถอนเงินสลากดิจิทัลนะครับ ก่อนกำหนดก็ทำได้นะครับ ให้เรากดเข้ามาได้เลยนะครับ สังเกตมุมบนซ้ายมือนะครับผมจะมีจุดสามจุดอยู่ เราก็กดไปนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ มันขึ้นว่าถอนก่อนครบอายุนะครับ สามารถกดถอนครบอายุได้เลยนะครับผม แต่ว่าเราจะได้ไม่เต็มนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ครบหนึ่งปีนะครับ ถ้าถอนครบหนึ่งปีถอนได้หนึ่งนะครับ ก็คือมันจะได้เกินอยู่แล้วนะครับ ถ้าครบหกเดือนนะครับ ก็ได้พอดีทุนนะครับ ถ้าไม่ครบหกเดือนนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ กองอันนี้นะครับ ผมถอนหนึ่งอ่ากองผมมี หนึ่งพัน นะครับ ผมก็ถอนได้ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ครบกำหนดนะครับ โอเคนะครับ เราก็กดคำว่าถอนสลากได้เลยนะครับ กดตามเลยนะครับ อ่าแล้วก็สามารถกดยืนยันนะครับ มันก็จะเข้าบัญชีเรานะครับ เราก็กดยืนยันเลยนะครับผม อ่ะกดนะครับปึ๊บนะครับ เราก็กดปาไปนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ยอดดังกล่าวนี้นะครับ ก็เข้าบัญชีของเรานะครับผม โอเคนะผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ